สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินได้ไปส่องคอมเมนต์ของแฟนชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับที่เอาชนะทีม BG Pathum ในการดวลจุดโทษนะครับซึ่งในเกมเนี่ยก็ ชุนบุกฮุนไดเนี่ยได้ประตูขึ้นนำจากกุสตาโวในนาทีที่ 45 นะครับแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ย BG Pathum เนี่ยตามมาตีเสมอจากธีรศิลป์แดงดานะครับในนาทีที่ 76 นะครับซึ่งเสมอไปในเวลา 90 นาทีก็เสมอ 1-1 ต่อเวลาอีก 120 นาทีก็เสมอ 1-1 นะครับซึ่งต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษนะครับปรากฏว่าทีมชุนบุกฮุนไดเนี่ยเอาชนะไปด้วยประตู 5-3 นะครับซึ่งสารัชอยู่เย็นเนี่ยก็พลาดจุดโทษไปด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรครับนัดนี้เนี่ยเราได้เห็นทั้ง BG Pathum แล้วก็เห็นเจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนเนี่ยได้ลงตัวจริงด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยสูสีมากไม่ต้องเสียใจนะครับกลับมาสู้ในเกมลีกต่อไปครับก็วันนี้เนี่ยจะนำเสนอในความคิดเห็นของแฟนชุนบุกนะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มการเล่นของเขาแล้วก็พูดถึงอะไรบ้างกับทีม BG Pathum นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โดยความคิดเห็นแรกของแฟนชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าฉันดีใจที่ทีมเราชนะและผ่านเข้ารอบต่อไป แต่วิธีการเล่นวันนี้ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เราไม่ควรจะต้องมาถึงการยิงจุดโทษเพราะทีมจากไทยไม่มีแม้กระทั่งโค้ชอยู่ข้างสนามและผู้เล่นตัวหลักที่หายไป คอมเมนต์ต่อมานะครับผิดหวังกับการเปลี่ยนตัวจริงๆเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับศศลักษณ์พอเล่นได้อยู่ ฉันอยากให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้อีกหน่อย คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันไม่ใช่ชุนบุกที่ฉันรู้จักอีกต่อไปแล้ว ได้โปรดตามหาของจริงกันอีกครั้งเถิด คอมเมนต์ต่อมานะครับมงเข้าได้ยังไงอ่ะยอมรับว่าธีรศิลป์กองหน้าทีมชาติไทย ทำได้ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับต้องดูบอลไร้สาระแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมานะครับทีม BG Pathum พวกเขามีแต่นักเตะไทยนะ พวกเขายังสู้กับพวกเราสูสีขนาดนี้หรือวันนี้พวกเราเหมือนจะยังไม่ตื่นนอนกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับชุนบุกที่ฉันคิดว่าจะไม่มีวันแพ้ทำไมพวกเขาถึงกลายเป็นทีมที่น่ากังวลในปีนี้ฉันอารมณ์เสียมากถึงนักเตะที่ทำงานหนักหลังลงเล่นครบ 120 นาที คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราชนะทีมจากไทยแต่มันเป็นเกมที่น่าผิดหวังมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับแม้ว่าเราจะชนะ เราก็ยังคงรู้สึกว่าเราจะถูกโจมตี ดังนั้นความไว้วางใจในตัวผู้จัดการทีมจึงถูกทำลาย คอมเมนต์ต่อมานะครับทีม BG Pathum จากไทยแข็งแกร่งขึ้นหรือเราอ่อนแอลง คอมเมนต์ต่อมานะครับดีใจที่เข้ารอบแต่รู้สึกกังวลกับฟอร์มการเล่นในรอบต่อไปมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับไม่คิดว่าเราจะชนะยากชนะเย็นขนาดนี้ มันเป็นเพราะอะไร คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันอยากให้คุณสมัครใจลาออกเลยนะคิมสังซุก และคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนบอลชุนบุกเนี่ยเขาบอกว่าเกือบจะแพ้นะถ้าทีมไทยคมกว่านี้ในช่วงต่อเวลา ดีใจที่ชนะแต่ผิดหวังกับวิธีการเล่นมาก และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เนี่ยเขาก็ผิดหวังในฟอร์มการเล่นของทีมของเขานะครับจนกระทั่งเนี่ยอยากให้โค้ชเนี่ยลาออกเลยครับแล้วก็ชื่นชมทีมไทยบ้างแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับเขาให้ความสนใจไปที่ฟอร์มการเล่นของทีมตัวเองนะครับก็นี่แหละครับฝากเป็นกำลังใจให้ทั้ง BG Pathum แล้วก็เจ้าพีนะครับสัสลักษณ์ไหประโคนเนี่ยให้สู้ต่อในเวทีเคลีกต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ